สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 23 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง 2 รูด 2 นะครับ ก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ 1221 นะครับผลก็คือ 621 กับ 25 นะครับวันนี้ 2 ก็มา บนล่างนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ วันนี้ 9 ก็กลับหัวนะครับแอดก็เคยพูดไว้อยู่นะครับ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่ 5 นะครับวิ่ง 5 ลูด 5 นะครับก็เข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 56 นะครับผลก็คือ 660 กับ 56 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ก็มาเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง 1 ลูด 1 นะครับ ก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ 1221 นะครับ ผลก็คือ 421 กับ 87 นะครับวันนี้ฮานอย VIP แตก 3 ตัวนะครับ แอดให้อยู่ที่ 241 นะครับผลก็คือ 421 นะครับวันนี้ก็แตก 3 ตัวนะครับกับเข้าเจาะอยู่ที่ 1221 นะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับ สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ 1 8 7 0 3 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่1นะครับ เด่น1รอง8เด่นอยู่ที่1นะครับตัวรองก็คือ8นะครับ จับคู่นะครับ10 13 17 18 80 83 87 70 73แล้วก็03นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ7 7 1 8 7 0 3 7 0 1 7 1 3แล้วก็7 8 0นะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมอาจจะเบิ้ลนะครับ ฮานอยปกตินะครับเลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ 3 1 0 4 8นะครับ เอสก็จะให้เด่นอยู่ที่3นะครับ เด่น3รอง1จับคู่นะครับ 30 31 34 38 10 14 18 04 08 แล้วก็48นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 0 1 3 0 1 4 0 4 8 4 1 3 ก็430นะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชม33 กับ 11 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่นะครับ 3 กับ 0 นะครับ เด่น 3 รอง 0 นะครับ ตัวจับคู่นะครับ 30 31 32 36 แอดก็จะกลับหัวให้นะครับ6กับ9นะครับตัวเดียวกันระวังนะครับท่านผู้ชม 39 01 02 06แอดก็จะกลับหัวให้เป็น09นะครับ แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่07 สำหรับเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวก็จะมีอยู่ที่1 3 0 4 3 0 5 3 0แล้วก็7 3 0นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ